สำบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ บขส.มุกดาหารเนาะ สิไปสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง
คนหลายคัก <laughs> แต่สิไปกรุงเทพบ่หรือจะมา
เดี๋ยวเมื่อ
เมื่อวันใด
สวรรณเขต
ฮะ
สวรรณเขต
สวรรค์ อ๋อมาจากโมงนี่
ที่สาม
ตี 3โอ้มาฮอดแต่เช้าแท้ ขนาดมาฮอดแต่เช้าฉันยังบ่ได้ขึ้นรถเมื่อ
นะ ยังไม่ได้รีบนะ
ฮะ
ยังไม่ได้อยากรีบ สายไปแล้วยังไปซื้อของ
อ๋อ บ่รีบใช่ไหม
ว่า
คนหลายเลยเนาะ
คนเยอะ
นั่นน่ะข้อยหาก็เคยเห็นนี่ข้อย
สองสามเที่ยวยังเต็ม
มันสิได้เมื่ออยู่บ่นี่ บ้าคนหลายคักพี่น้อง สามเที่ยวก็ยังบ่หมดข้อยว่า ป้าจะมาตี 3ขึ้นรถทัวร์นี่บ่หรือ
ทั่ว
อ๋อ คนรอรถหลายค่ะ เขาเปิดจักโมงก่อนเขาเปิดให้ขึ้นจักโมง
ด่านนะ เปิดแล้ว
เปิดแล้ว อ๋อ ไปถ่ายเอาเขาเขาสิบ่ด่าหัวบ่ <laughs> ฮะ
โอ้รู้เหมือนกัน
บ่ฮู้คือกันจ้ะ <laughs> ไปถ่ายคนยังมา ไปถ่ายเอาคนหลายๆนี่ล่ะ อ๋อ
กำลังมา
คนกำลังเริ่มมาเนาะ สายๆนี่อันนี้วันที่ 8ได้นี่วันที่ 9ที่ 10นี่โอ้ย ยันบ่มีรถกลับอยู่ ยันค้างแล้วรอรถน่ะนะ อันนี้เขาคือบ่ขึ้นซะเขารอหยัง
ของ
อ๋อ เออของก็เป็นกระสอบบักใหญ่บักใหญ่เนาะ นั่นน่ะกระสอบลาย โอ้ยข้อยน่ะหิ้วบ่ไหวดอกข้อยน่ะ กระสอบนี่ใหญ่อีหลีโล <laughs> อ้า เขาก็เก่งได้เขานะเขาเอากระสอบมาได้นะถือว่าเก่งนะนี่ บ่แม่นเสียเงินบ่กระสอบนะ
เสีย
เสีย กระสอบเท่าไรแพงบ่
ครับ
300อ๋อกระสอบ300กระสอบใหญ่นะ300พี่น้องเลย เสียเงิน กำลังสิขนของไปฝั่งลาวเนาะอ๋อ นี่บขส.มุกดาหาร คนหลายพี่น้องคนหลาย ยังบ่ได้ออกอยู่ อันนี้ก็7 โมงบ่7 โมงบ่ตอนนี้7 โมง 6 โมงแล้วน้ำคอยก็บ่ได้เบิ่งแล้วบาด <laughs> สิ7 โมงนะสิ7 โมงนะ ใช้ของเจ้าน่ะ อันนี้ ของเจ้าน้อยเดียวหนึ่ง เจ้าคือบ่เอากระสอบใหญ่ๆมากคือเขานะ
ผักมาแล้ว
ฮะ
ผักมาแล้ว
ฝากมาแล้ว อ๋อ ขนาดเราฝากมาแล้วยังเป็นหลายกระสอบคือกัน <laughs> โอ้ยสะออนเขาเอาของมาได้พี่น้องเลย หลายดีเหรอ เดี๋ยวข้อยก็ยังซื้อตั๋วอยู่ จะซื้อแล้วบ่
นั่งเนี่ย
จะคือบอกไปต่อแถวซื้อ สายเพิ่นบ่สิออกนะบ่รีบบ่ เจ้าใจเย็นแท้เดี๋ยวก็รถเมื่อป้าเมื่อใด จะอยู่แถวใต้บ่
ใช่
แถวไหน แก่งกอก อ๋อ คนหลายพี่น้อง ไปแล้ว ใช้สะดวกเด้
นู่นเขาให้ไปต่อกันบนโมบายนะมันยืนอยู่นะ
เออ ของบ่โยนเอา อันนั้นโยนเอาบาทเดียวเลยตัวน่ะ เออโยนเอาบาทเดียวก็ได้บ่เป็นหยังคันมีบัตรสปอร์ตนะ เบิ่งแน่พี่น้องลากของไปนะไว้บ่
รถไม่ใช่มันมาแล้วหรอ
แต่ว่าเฮาไปไหว้พุ่นก็ได้
เมื่อรถสวรรค์นั่น
เออก็แม่นอยู่แต่ว่ามันต้องลอกคิ้ว ฝั่งนี้เด้อ
มาไว้ดี
คนหลายอย่าพึ่ง
เนี่ยมานี่ครับ
มาพี่มาออกเอามาพี่มาพี่ มึงสิเมื่อแหละ อ้าวเขาเบิ่งของนะล่อหมู่ก่อนกว่า ล่อหมู่เขาก่อน
สิไปซ่าอยู่หันบ่ได้เดิมันสิบ่ทันได้
ใจเย็น เออมึงพาไปใช้มื้อนี้ก็ฮอดอยู่และล่ะโอ้ย
เนาะ
ฮอดน่ะมันฮอดแต่รถบ้านเฮาน่ะมึงฮู้ว่ามันหมดจักโมง
เออ
โอ
รถไปเมื่อ้บ้านเฮาน่ะ
มันบ่หมดดอกบ่ายสองก็บ่หมดใจเย็นๆใจเย็นเบิ่งแน่คนหลายก็ตอนนี้
ถ่าย อยากถ่าย
แม่มันเพื่อนเราไปถ่ายคลิปเนาะ เนี่ย
โอ้ยคนหลายพี่น้องคนหลาย
ไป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 คันรถคันรถ
เดี๋ยวพัก
คันพุ่นคันพุ่นโน่นโน่นไปไปทางหน้าพุ่นไปไปไป เถือนั่นน่ะเถือ
ต้องเพื่อว่าน่ะ
สะดวกเด้จ้ะ
พูดละ
ต้องรอสะดวกก่อน
อันนี้ขึ้นได้อยู่
ขึ้นได้บ่
แม่น
ที่ขึ้นรถก่อนเด้อพี่น้องคนหลายแม่งเดี๋ยว เดี๋ยว เช้าอันนี้บอกเจ้าดวงเด้อขอทาค่ะบ่เจอไปรออยู่สวรรณเขตเด้อ รออยู่คิวเด้อ อันนั้นกระเป๋าเราค่อยเอาไปให้เรานะ เอา อันนี้เฝ้าให้เราเด้อ
ว่าก็ได้มันเป็นรถเมามาเอาตัวเมาเนี่ย
ของกู หิวขึ้นแล้ว เออใจเย็น
ยังบ้านได้จ้ะ
ไปสวรรณเขตคนเยอะ
50 บาท
มันเมื่อจังจ่าย ขึ้นล้อก็ไม่เจ้า ป้าพี่น้องคนหลายๆรอคิว ขึ้นรถไปสะหวันนะเขตเนาะคนลาวมาหลายเนาะเพราะว่าปีนี้บ่ได้เสียค่าธรรมเนียมเนาะ1,200ปีนี้น่ะเพิ่นเปิดฟรีเนาะคนไทยเนาะ คนลาวก็เลยหลั่งไหลเข้าประเทศตัวเองเมือยามบ้านยามช่องเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็รอต่อแถวไปสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ